สวัสดีครับผม เชอรี่ครับผม วันนี้ไลฟ์ขายอาหารขาดๆ เขินๆ นะครับ สัญญาณไม่มี มีบ้างไม่มีบ้าง หลุดบ่อย ก็เลยหยุดการไลฟ์ก่อนนะครับ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นวันนี้ ครับผม ต้องขออภัยด้วยนะครับผม สำหรับท่านที่เข้ามาแล้วก็ติดตามมาแล้วก็หลุดไปเฉยๆ นะครับผม ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ พรุ่งนี้ก็จะเริ่มใหม่นะครับ มันยังไงไม่รู้วันนี้ ก็ขาดๆ เขินๆ นะครับผม กราบขออภัยด้วยนะครับผม สำหรับท่านที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับ เติมคะแนนให้เชอรี่นะครับผม ก็กราบขอบคุณมากๆ นะครับ เพราะว่าวันนี้มันขาดๆ เขินๆ นะครับผม ก็เลยไม่ อ้าปาก กินกล้วย ไม่รู้สัญญาณเป็นอะไร หลุดบ่อยเหลือเกินครับ มันอยู่ไกลหรือเปล่า ทุกวันก็ไลฟ์อยู่ตรงนี้นะครับ ที่วัดนี่แหละ กราบขอบพระคุณนะครับ ทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้นะครับผม เชอรี่นะครับ คะแนนยังมีน้อยนะครับผม ก็สะสมคะแนนไปเรื่อยก่อนนะครับ ใกล้จะถึงวันแล้วเนี่ย วันได้ฤกษ์ยกเสาครับผม ขอบคุณนะครับ กราบขอบคุณนะครับ สวัสดีครับผม